ในโอกาสที่รายการซูเปอร์จิ๋วก้าวขึ้นสู่ปีที่ สามสิบสาม จึงตั้งใจจัด สาม กิจกรรม การกุศลระดมทุนเพื่อรวบรวมเงินบริจาคโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ ซึ่งตั้งเป้าบริจาค สาม ล้านบาท คาดหวังว่าจะสามารถช่วยเหลือเด็กๆที่อยู่ในภาวะวิกฤต และอาจหลุดจากระบบการศึกษาได้ในประมาณ สามร้อย คน ให้ได้กลับไปเรียนหนังสืออีกครั้งโดยทุนทั้งหมดจะมอบผ่านกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ซึ่งเป็นกองทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ขาดแคลน ทุนทรัพย์ด้อยโอกาส และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยร่วมมือกันทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และประชาชน ซึ่งกิจกรรมที่จะจัดขึ้นคือกิจกรรม Super Art Charity นิทรรศการและการประมูลผลงานศิลปะ สิบสี่ ผลงานอันทรงคุณค่าแห่งแรงบันดาลใจโดย สิบห้า ศิลปิน กิจกรรมที่สอง Super Ten Cup จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม เป็นมหกรรมฟุตบอลการกุศล แมตช์กระชับมิตร กิจกรรมที่สาม Super Ten Up จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นกิจกรรมวิ่งเพื่อการกุศล จัดขึ้นที่สวนวชิระเบญจทัศน์ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมของทุกกิจกรรมได้ที่ Facebook Fanpage Super Ten Super จิ๋ว และ Super Hundred ค่ะ
เอ่อเป็นความตั้งใจที่เราอยากจัดงานขึ้นมา สาม งานนะครับ เป็น สาม งานการกุศลเพื่อตั้งใจจะรวบเงินบริจาคทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ มอบให้การกุศล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือกสศหรือว่ากองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับ ก็จะมี Super Art Charity ที่เราจัดงานครั้งแรกวันนี้นะครับ เป็นการรวมตัวของเหล่าศิลปินจาก Super Ten แล้วก็ Super Hundred มาร่วมสร้างสรรค์งานศิลปะ แล้วก็ในการประมูลตัวนี้เรามอบรายได้กับกสศนะครับ แล้วก็จะมีงาน Super Ten Cup นะครับ เป็นฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างเด็กๆกับศิลปินดารานะครับ แล้วก็ Super Ten Run นะครับ ชวนวิ่งครับ เสียเหงื่อเพื่อน้องๆนะครับ ที่เราจัดงานครั้งนี้ครับ เราอยากนำเงินนะครับไปช่วยเหลือเด็กๆที่อยู่ในภาวะวิกฤตทางการศึกษา ก็คือว่ากำลังจะหลุดจากระบบการศึกษานะครับ ซึ่งงานเงินตรงนี้นะครับจะส่งผ่านให้กับกสศหรือว่ากองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาครับ เพื่อจะดูแลเด็กๆที่กำลังอยู่ในภาวะวิกฤตทางการศึกษานั่นคือเป้าหมายของเราครับเอ่อพอดีก่อนหน้านี้มีช่วงโควิดนะฮะจริงๆเราก็ตั้งใจว่าถ้าสักสามสิบปีก็เป็นตัวเลขที่ตัวเลขที่น่าจะทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งแต่ว่าเผอิญว่ามันมีเรื่องราวเงื่อนไขของสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา ตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่เหมาะสมนะครับ ก็คือว่าเป็นช่วงเวลาที่ที่เหมาะสมดีงามที่เราน่าจะจัดงานได้ก็เลยบังเอิญนะครับเป็นตัวเลข สามสิบสาม ครับ ในงานวันนี้นะครับนอกจากจะมีผลงานศิลปะของศิลปินรุ่นใหม่จากรายการ Super Ten แล้วก็ Super Hundred แล้วนะครับก็จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับจะเป็นเวิร์กช็อปโดยเราเชิญศิลปินระดับประเทศนะครับเพื่อมีทั้ง ครูปานสมนึกครามนอกนะครับคุณแป้งพัทรีดานะครับคุณนวงตองแล้วก็จะมีการทำสลามนะครับเป็นศิลปะวิทยาศาสตร์นะครับจาก Mad Science ด้วยนะครับตรงนี้เป็นเวิร์กช็อปการกุศลเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีการวาดภาพเหมือนครับโดยศิลปินจากรายการซูเปอร์เด็ดของเราก็คือน้องชนกับน้องรถตู้นะครับตรงนี้มันจะเป็นกิจกรรมการกุศลคือเราจะมาชมงานอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือว่าถ้าดูว่ามีมุมไหนที่เราสามารถที่จะร่วมการกุศลได้เนี่ยก็สามารถร่วมได้ผ่านเวิร์กช็อปหรือว่าอาจจะผ่านการวาดภาพเหมือนหรือว่าเงื่อนไขกิจกรรมต่างๆซึ่งตรงนี้ครับเรามอบให้การกุศล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยครับเพื่อช่วยเหลือเด็กๆที่กำลังจะหลุดจากระบบการศึกษาคือเราตั้งใจเลยว่าการเฉลิมฉลองของเราเนี่ยเราอยากทำเพื่อเด็กครับเพราะว่าในรายการ Super Ten เนี่ยเราลงไปในรายละเอียดชีวิตของเด็กๆแล้วเราพบว่าเด็กๆมีความสามารถเด็กๆมีโอกาสแต่ก็มีเด็กที่ขาดแคลนโอกาสเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงตั้งใจว่าเราจัดสามงานเท่าที่เล่าให้ฟังนะครับ Super Art Charity แล้วก็ Super Art Charity นะครับ Super Ten Cup แล้วก็ Super Ten Run นะครับสามงานเนี่ยครับจะเป็นการระดมกำลังจากทุกๆท่านนะครับมาร่วมกันส่งต่อพลังความฝันเพื่อเด็กๆที่ขาดแคลนนะครับซึ่งอาจจะเป็นการร่วมงานกับเราหรือว่าท่านบริจาคตรงก็ได้นะครับบริจาคตรงซึ่งเงินตรงนี้ก็จะส่งตรงถึงกสศเช่นเดียวกันนะครับอยากให้ทุกท่านได้ได้มองว่าในอนาคตข้างหน้าครับอัตราการเกิดของประชากรเนี่ยน้อยลงอัตราการสูงวัยเนี่ยสูงมากขึ้นดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องสร้างพื้นที่ให้เด็กของเรานะครับได้มีพื้นที่ที่มั่นคงในการเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เพราะว่าเขาจะดูแลประเทศของเราต่อจากเรานะครับดังนั้นผมมองว่าตรงนี้มันเป็นหน้าที่ของเราซึ่งถ้าเรามีกำลังเราทำได้เราอยากสร้างเส้นทางที่มั่นคงให้เด็กซึ่งสิ่งที่เรามองเห็นก็คือเรื่องของโครงสร้างระบบการศึกษาครับ กิจกรรมของเราจัดขึ้นสามวันนะครับวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้นะครับที่ Noble Play เพลินจิตนะครับตรง บี ที เอส เพลินจิตง่ายๆเลยนะครับในงานเนี่ยก็จะมีกิจกรรมการกุศลมากมายนะครับให้ทุกท่านได้มีโอกาสร่วมทำบุญร่วมกับซูเปอร์จิ๋วนะครับรวมทั้งมีการแสดงผลงานศิลปะของเหล่าศิลปินจากรายการ Super Ten แล้วก็ Super Hundred นะครับแล้วก็จบจากงานนี้นะครับเดือนธันวาคมก็จะมีงาน Super Ten ครับมกราคมก็จะมี Super Ten Run นะครับเราจะคอยทยอยส่งข่าวผ่านช่องทางของเราก็คือแฟนเพจของ Super Ten ซูเปอร์จิ๋วนะครับก็อยากชวนทุกคนนะครับร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสร้างอนาคตทางการศึกษาให้กับเด็กๆนะครับขอบคุณทุกท่านล่วงหน้าครับขอบคุณมากครับ